สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำซุปมิโซะกัน เราจะกินคนเดียว ที่จริงซองเขาแนะนำว่าให้แบบ ให้ใส่แค่ซองเดียวนะ แต่ว่าเราเราหิวมากเลย เราจะกินทีละซองซองคู่กันนะคะ อันนี้เป็นซองเครื่องปรุง ไม่ใช่สิ อันนี้เป็นซองซองน้ำซอสนะคะ อันนี้เป็นซองแบบ เครื่องอะเออ พวกสาหร่ายพวกอะไรพวกนี้ เราไปทำกันเลย เรามาอยู่กับห้องครัวที่สกปรกมากๆ เอาล่ะ เปิดเตาดีกว่า รอน้ำเดือด สีมันดูไม่น่ากินเลยอะ เหมือนเหมือนอื้อแมว น้ำเดือดแล้ว ปิดแก๊สแป๊บ เทสาหร่าย เฮ้ย ทำไมมีแค่เนี้ย ไหนว่าสาหร่าย เห็นแต่ต้นหอม หมด มาถึงจุดไคลแม็กซ์คือการเทน้ำร้อน ไอ้ไปจะหกแท้ว้าว เขาบอกให้เทประมาณหกร้อยมิล ว้าว เดี๋ยวไปคนก่อน คนแหละ เดี๋ยวขอลองชิมก่อนนะ จืด สงสัยใส่น้ำเยอะไป <laughs>